คณาจารย์นักศึกษาและประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมเข้ารับการอบรมภาษาเขมรจำนวนมากเพื่อเตรียมความพร้อมด้านการค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้านก่อนเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ค่ะ
จุมเรียบสัวแล้วออกเสียงพร้อมกันค่ะ จุมเรียบสัว จุมเรียบสัว
บรรยากาศการเรียนวันแรกภายในห้องเรียนสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี สถาบันอุดมศึกษาของท้องถิ่น ที่ได้ปรับตัวและเร่งพัฒนาทรัพยากรบุคคล ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ด้านภาษาประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะภาษาเขมร ประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดของชาวจันทบุรี ในฐานะที่มีด่านชายแดนเชื่อมต่อกันทั้งสองด่านได้แก่ ด่านชายแดนบ้านแหลม และด่านชายแดนผักกาด อำเภอโป่งน้ำร้อน จึงมีการติดต่อค้าขายกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ได้จัดพิธีเปิดอย่างเป็นทางการภายใต้ชื่อ ส่งเสริมและพัฒนาทักษะภาษาเขมร โดยมีอาจารย์ปราโมทสุวรรณา ผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ได้กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ ต่อรองศาสตราจารย์ทรงศักดิ์นิ่มกระโทก รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเป็นประธานในพิธี ซึ่งทางสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ได้รับงบประมาณสนับสนุนในการบริหารวิชาการแก่ชุมชน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นได้จัดการอบรมตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม 2556 ในทุกบ่ายวันพุธและบ่ายวันเสาร์ แก่คณาจารย์ นักศึกษาและบุคคลทั่วไป ซึ่งนักศึกษาคนใดเข้ารับการอบรมครบ 80% ก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรในการเข้าอบรมภาษาเขมร เพื่อเป็นการพัฒนาบุคคลด้านภาษาเขมร ก่อนเข้าสู่ยุคประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 นี้ ที่ประเทศไทยพร้อมด้วย 10 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเปิดการค้าเสรี ซึ่งจะสร้างการค้าการลงทุนระหว่างประเทศอย่างมหาศาล ซึ่งได้รับความสนใจจากคณาจารย์และนักศึกษาเป็นจำนวนมาก
สมัยก่อนนี่ไม่ค่อยได้สนใจภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะภาษาเขมรนี่ก็ไม่ได้ค่อยสนใจใช่ไหมที่ไม่สนใจก็อาจจะเป็นความไม่จำเป็นอาจจะเป็นความอะไรไม่ชอบแต่ตรงกันข้ามของเขาเนี่ยเขาสนใจภาษาเรา แล้วง่ายๆก็คือสื่อของเขาเนี่ยเห็นไหมรับของเราได้ทุกช่อง ทุกอย่างแต่ของเราในขณะนี้สื่อที่เรารับจากทีวีก็ตามดาวเทียมก็ตามเราไม่สามารถที่จะฟังภาษาเขาได้นี่คือจุดด้อยแล้วนะชัดเจนเลยนะและในขณะเดียวกันว่าแล้วคนกัมพูชาเนี่ยส่วนหนึ่งก็ดูละครไทยใช่ไหม ฟังภาษาไทยรู้เรื่องแต่ขณะนี้คนไทยฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องดูละครก็ไม่รู้เรื่อง มันก็เหมือนโอกาสของเราที่น้อยกว่าเขานะ เมื่อน้อยกว่าเขาเนี่ยเราก็เลยทำให้เราก้าวไปทันเขา เหตุผลก็เพื่อต้องการพัฒนาศักยภาพ ของบุคลากรของมหาวิทยาลัยเข้ารับ สู่ประชาคมอาเซียนนะ ซึ่งขณะนี้ประชาคมอาเซียนก็ขับเคลื่อนเข้ามา อย่างเร่งด่วนแล้วในส่วนของ ภาคประชาคมอาเซียน
การจัดอบรมภาษาและวัฒนธรรมเขมรของสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีในครั้งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาบุคคล ก่อนเปิดการค้าเสรีในยุค AEC ซึ่งหากประชาชนทั่วไปสนใจเข้าอบรม สามารถติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี